สวัสดีครับวันนี้เราจะพาเพื่อนมา DIY ที่แขวนเสื้อครับ โดยใช้ท่อ PVC อันนี้เป็นเศษท่อเหลือใช้ ทิ้งไว้ไม่ได้ใช้ครับ นุ่น มีตั้งเยอะเลยครับเศษท่อที่ไม่ได้ใช้สามารถมา DIY ได้ ความสูงของ ที่แขวนเสื้อครับผมจะ ใช้ประมาณ1.50 เมตรประมาณ1.80 เมตรนะครับ ทำเป็น2ท่อนนะ อันนี้เราได้เสา2ตัวแล้ว เป็นเสานะครับ ต่อไปก็จะทำเป็นความกว้างครับ ความกว้างผมเอากว้างไม่เยอะครับ เอาสักประมาณ50 เซนก็พอครับความกว้าง ขั้นตอนต่อไปให้เราตัดตรงข้อต่อเนี่ย ตัดมาประมาณคืบหนึ่งก็พอนะประมาณคืบหนึ่ง เพื่อที่จะทำเป็น ตัว ฐาน2ชั้นครับ ตัวนี้ก็เอามาวัดใส่กันเลย ตัดให้มันพอดีกันนะเวลาประกอบมันจะได้ประกอบง่าย โอ้หมดเยอะนิดนึงครับเอาไปทิ้งอยู่สวน ข้อต่อที่เราตัดออกครับก็มาใส่เนี่ย กระแทกนิดนึงนะครับ ให้มันแน่นครับ ใช้ตัวช่วยครับในการตอก เพราะว่ามันแข็ง ต่อไปให้เราใส่คานบนได้เลยครับคานบนและคานล่าง ใส่คานบนแล้วก็มาใส่คานล่างครับ ตอกเพื่อความแข็งแรงแน่น อันนี้มันเป็นขานะ ต่อเข้าไปให้มันแน่นเลยครับ เดี๋ยวผมจะบอกว่าทำไมถึงตัดข้อต่อไอตัวเล็กครับ ข้อต่อตัวเล็กนี้มันมีประโยชน์ยังไง คือถ้าหากเราใส่เข้าไปเฉยๆ ด้วยความที่ไอข้อต่อ3ทางตัวนี้มันมีขนาดที่โตกว่าท่อครับ ถ้าหากเราใส่ท่อเข้าไปเฉยๆปุ๊บใส่เข้าไปทั้งสองทางมันจะเกิดช่องว่างตรงปลายนี้ พอเกิดช่องว่างปุ๊บ มันจะทำให้ ตัวแขวนเสื้อเนี่ยโยกไปโยกมาแบบนี้ ผ่าครึ่งเลย การผ่าก็ง่ายๆครับใช้ตัวตัดท่อเนี่ยผ่าเลยครับ เนี่ยให้เป็นแบบนี้ หลังจากที่เราประกอบเสร็จครับก็ให้ประกอบขาทั้ง4ด้านได้เลย เห็นไหม มันจะมีช่องว่างทั้งสองด้านแบบนี้ครับ มีช่องว่างเลย เวลาใส่เสื้อมันจะโยกไปโยกมาแบบนี้ครับ โยกแบบนี้เลยนะ การแก้ไขของเราครับ เราจึงทำไอ้เนี่ยเข้ามาช่วย เพื่อที่จะให้ ตัวนี้เนี่ยมันเป็นฐานรองนะครับทั้งสองด้านเลย ชึบ เนี่ย ฝั่งนี้ครับเราใส่เข้าไปแล้วมันยังมีช่องว่างอยู่นะ ยังมีช่องว่างไม่เป็นไรครับเรา ลองอันนี้เสริมเข้าไปอีกได้ ไม่ต้องกลัวว่ามันจะไม่อยู่ครับ เสริมให้มันหนาขึ้น เสร็จเรียบร้อยสำหรับที่แขวนเสื้อของเรา DIY จากเศษท่อครับ ข้อต่อ ตัวละ15 บาทนะครับ1 2 3 4 5 6 ใช้ข้อต่อ6ตัว ก็เอา15ไปคูณ6ครับ เนี่ยฮะ15คูณ6 90 บาทนะครับ90 บาทรวมกับกาวอีกเศษกาวก็เป็นกาวที่เราใช้แล้วนะครับเป็นกาวเหลือใช้เหมือนกันรวมๆแล้ว100 บาท สามารถทำเป็นที่แขวนเสื้อได้ฮะคือก่อนหน้านี้เนี่ยถ้าหากเราไม่ใส่ฐานรองตรงนี้ทั้งสองตัวเนี่ย มันจะทำให้มีช่องว่างเนี่ยกว้างมากครับ พอกว้างมากดิ้นไปดิ้นมา อันนี้หลังจากที่เราใส่มันก็โยก มีระยะโยกนิดเดียวเองนะครับ คือมันก็ขึ้นอยู่กับพื้นของเราด้วยนะถ้าหากพื้นมันได้ระนาบมันก็ จะพอดีเป๊ะเลย เห็นไหม ใส่พอดีเป๊ะครับ ทำไมผมถึงว่าเอาท่อ 1 นิ้วครับ มันขนาดพอดีเท่ากับไอตัวขาไม้แขวนเสื้อพอดีนะครับ ตรงกับร่องมันพอดีเป๊ะเลย สามารถห้อยได้สบายครับ มันสามารถใส่ได้หลายตัวนะ อันนี้ใส่ไปแล้ว 1 2 3 4 5 6 7 8 9 9 ตัวแล้วครับ ใส่ไป โอ้ใส่ได้ประมาณ 30-40 ตัวนั่นแหละครับเพื่อนๆ เนี่ยเห็นไหมไอ้ตรงนี้นะ ทำไมผมถึงทำขายาวนะครับ ก็เอาไว้ใส่เวลาเราห้อยกางเกงขายาว หรือว่าห้อยผ้าเช็ดตัวเนี่ย เอาผ้าเช็ดตัวมาใส่ครับ เนี่ยเป็นไงล่ะ สามารถห้อยได้สบายเลยครับเพื่อนๆ DIY งบไม่เกิน100 บาทของเรา ใช้งานได้ดีกันเลยทีเดียว สวัสดีครับสุดยอด